ยังไม่ต้องวิ่งมา ตัวมารายงานกูทำไมอ่ะ
โอเคพอ
วิ่งมาวิ่งมาเล่น
เอา ปุ๋ยนั้นเรายังวงมัดเอาไปเก็บไว้
เขาต้องใส่อะไรต่อครับ
เอาไปเก็บไว้ใส่ต้นไม้ต่อ
อันนี้รดน้ำเลยนะ
โอ้น้ำดีมากเลย อย่างนี้สำหรับคั้นน้ำขายป่ะเนี่ยมี
ตอนนี้ ถ้าวิธีการปลูก ถ้าเราหันอันเนี้ยแดดมันจะมาจากทางนี้มากอ่ะเราต้องหันใบสู้แดด เพราะว่าพอใบสู้แดดแล้วก็เขาจะแตกเร็ว อ้าวฟางมาคุมเอาไม่ใช่ฟางคุมเอามาใส่5 ปุงกี่อันโน้น5นี่5แล้วเอาฟางคุม
โยงมา
ตักน้ำลดเลย
อ้าว
ขาไม่ลวกเลย
ไปตามมา ไม่มาเดี๋ยวสองเดินสองทีถ้าคุณไม่เห็นหน้านะเดินสองทีเลย
ให้ ต้นพืชนั้นกินอยู่บนผิวดิน
เรียกว่าระบบรากลอยนะฮะ
ระบบรากลอย เพื่อที่จะ บังคับการออกดอก
โอ้ได้
ได้ตรงตามฤดูเราต้องการ
บังคับได้เลยใช่ไหมครับ
บังคับได้ เพราะว่าธรรมชาติของพืชก็คือ ถ้ารู้ว่าต้นจะตายแล้วก็ต้องขยายพันธุ์
เออ
พอถึงฤดูเราทำต้นมาทั้งปีเนี่ย
ทำปีฟังนะ
พอถึงหมดฤดูฝนปุ๊บเราก็อดน้ำงดน้ำงดน้ำปุ๊บให้ใบเหี่ยวเลย
โอ้
พอใบเหี่ยว
ฟังนะลูก
พอเราให้น้ำ
ครับ
มันก็จะออกดอก
นั่น
นี่คือการทำมะนาวนอกฤดูคือเราจะขายได้ในฤดูที่มันแพง
โอ
ส่วนในฤดูที่มันถูกเราก็จะตัดแต่งออกทั้งหมด
ถูกปุ๊บ อ๋อ
เตรียมต้นให้สมบูรณ์ จะให้ออกดอกตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรา3
ฟังนะ
เดือนนี้
ครับ
ถ้าออกดอก หลังมกราไปแล้วก็จะเป็นมะนาวที่ถูก
หลังเวลาไปแล้ว อ๋อ
ราคาก็จะลงเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า
ลงไปนะ ให้ออกเดือนไหนครับ
เราทำให้ออกภายใน3 เดือนเนี่ยเราจะไม่
3 เดือนก็คือ
ก็คือ
พฤศจิกา
พฤศจิกาธันวามกรา3 เดือน
เป็นช่วงมะนาวแพงใช่ไหมครับ
เราก็จะเริ่มขายตั้งแต่มีนาเมษา พฤษภาไปมะนาวเราก็จะหมด
ครับ
ทั้งหมดเราก็จะตัดแต่งนะนี่คือระบบตัดแต่งเพราะทรงพุ่มจะไม่ใหญ่
อืม
เราตัดแต่งนะ
อ้าว
เดี๋ยวถ้าเรา
ฟังนะครับเราเรียกว่าระบบตัดแต่งนะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตร16
บังคับ อ้าวลองก้นหลุม
16 3 ตัว
ปุ๋ยสูตร16นะครับ
16 3 ตัว คลุกนิดนึง
แล้วคลุกคลุก คลุกยังไงไปเคาะเอ้ย
ข้างล่างกันเพราะในหลุม
คลุกคลุกล่าง คลุกไปคลุกมาดันไปดันมา
แล้วเราก็จะเอามะนาว
เนี่ยแหละที่เรียกวิธีคลุก
จับเลย
จับลูกจับ
นะ
เดี๋ยวท่านมันท่านพอต้นสองนู่นต้นโน้น แต่ถ่ายทำมันหมดแล้วนะถ่าน
พอกระถางมันอยู่นาน
ช่วงนี้นะก็เชิญครับ
ดูนะลูกใช้
จะดูวิธีครับนี่แหละจะทำอะไรได้
เจาะตรงไหนเดี๋ยวจะเหยียบ
มันอยู่นานมันอยู่นาน
นี่
เดี๋ยวเราจะเอากระถางออก
เรียกว่า ต้องเอาถางทิ้งไปเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ทิ้งเลยทิ้งเลยฮะ ไม่ถ้ามันระยะสั้นๆมันก็
ระยะสั้นๆจะดึงออกได้
ออกได้เพราะตอนนี้มันอยู่นาน
อืม
ลงเสร็จ หลบเดี๋ยวจะไปเตะ
16 16 3ตัว
16 16 16สูตร3ตัวคือสูตร16กันเอง
จับนะจับ
จับให้ดีประคองไว้
นะ
ลงตรงไหนจะกระแทกนะครับ
อ้าวเดี๋ยวดึงกระถางไอ้ปีกกระถางไป
ครับ
เอามะนาวต้นตั้ง
ดูนะครับ ปลูกเรียกว่าระบบรากลอยครับพ่อครับ เดี๋ยวดิเธอต้องฟัง
ให้ตรงก่อน
ให้ตรงให้ตรงจับให้ดี
ให้ตรงเขาเรียกว่าให้ตรงลูกเธออย่าบัง
เอาดินก็ใส่
นี่
ปลูกเหมือนที่ผมปลูกที่บ้านนะ
แล้ว
นี่แหละครับ
แต่ผมไม่ใช่แล้วเพราะว่า
ฟังลูก
นะ
แร่ธาตุมันอยู่น้อยข้างล่าง
แล้วเอาดินมาใส่ข้างๆนี้
ดินมาใส่ข้างๆดินที่เป็นปุ๋ยนี่หรือเปล่าครับ
ข้างๆเนี่ยดินปุ๋ยนี่ทั้งหมด
ดินทั้งหมดดินเริ่มทยอยมา
ก็ เอาไม้ปัก
ไม้ปัก
ไม้ปัก
เดี๋ยวไปเอาไม้ปักมาเด้
ไม่ไม้
เต็ม
ต้องหาหนามมาสะแน่เลยไม่งั้นหมาไก่ เนาะ
ฝักยึดให้ดี
ไม้ปักนี่คือต้องไม้ยาวไหมครับท่าน
ก็
เป็น
ไม้
ไม่ลำไม่ได้แล้ว
มันนั่นไม้อะไรนั่นน่ะ
ในหนู
อันนั้นนั่นน่ะ
ไม่ได้สั้นไป
ไม่พอสั้นจะเป็นไม้ลวกก็ได้
ต้องเป็นไม้ลวกโอ้ยสั้น
ไม้ที่ทิ้งไม่มี
ไม้
เล็กเล็ก ไม้อะไรลูก
ไผ่
ไม้ที่เป็นไอ้ด้ามอะไรเก่าๆที่ทิ้งอ่ะ
ที่ทิ้งอ่ะ
ด้ามอะไรบ้าง
เมื่อวานเก็บ
ทิ้งกันลูก หนูไปเอาที่เป็นทำด้วยไม้งามอ่ะบดไม้งามที่เราทำให้พองอ่ะ ที่เป็นไม้กระถินนี่ลูกนะ เป็น5 ส่วน
ที่เท่าแกบดำ1 ส่วน
1 ส่วน
แล้วก็มูลสัตว์1ส่วน
หมูสัตว์1ส่วนนะครับ
เพราะถ้าเกิดเราผสมอย่างเงี้ยเราไม่ต้องหมักเราใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยนะ
นะมันใช้ได้เลยมันจะเจือจางมันตามส่วน5
โดยธรรมชาติ
ต่อ 1 ครับ
511ใช่ไหม
5 1 1
5 1 1
5แรกคืออะไร
5แรกคือดินนะฮะ
ดิน
ดิน ที่เท่าแกบ
เท่าแกบ
แล้วก็หมูสัตว์
มูลสัตว์
บอสได้ยังอ่ะบอกมีด
มาเนี่ย ปักลงมาล่ะ
ใหญ่ไปเปล่านี่อันนี้ได้ไหมครับ แหม
ไม่เอาเสียมหน่อยได้ไหม
เยี่ยมเลยเครื่องมือโอ้โหนี่ใครหงายเนี่ย
สัก2 อัน
เอาความดิระวังโดน
เอามีดมาเสียมหน่อย
ไปเลยไปดูเครื่องมือโต้อยู่บ้านคนตึกที่โลกนั่นนี่แล้วก็นี่เรา
ใช้ประมาณ 2 อัน
วางไว้
พันธุ์นี่คือ มันที่เอามาให้เนี่ยคือพันธุ์ที่มันปลูกง่ายหน่อย
รดน้ำอย่างเดียว
อืม
คือแป้นพิจิตรอันนี้คือแป้นพิจิตรแป้นพิจิตรครับนี่คือแป้นพิจิตร
อันนี้เรียกแป้นพิจิตรอ๋อแป้นพิจิตร
จำไว้คนพิจิตรอ่ะ
มันจะปลูกง่ายหน่อย
อืม
แล้วตั้งแต่เราปลูกตั้งแต่ตรงนี้ไปอีกต้องประมาณเท่าไหร่ถึงจะ
ก็ถ้าหากว่าดูแลดีนี่ก็ปีหนึ่งก็ให้ผลผลิตอะ
ได้ผลผลิต
ได้ผลผลิตให้ผลผลิต นี่แค่ผมใส่กระถางไว้ 7-8 เดือนเองเนี่ย จากกิ่งปักชำขนาดนี้ผมจะใช้ปักชำเอา ผมตัดยอดที่ไปชำ
ปักชำด้วย
แล้วก็มาใช้ปักชำ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำซุ้ม เดี๋ยวจะทำเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมก็จะขออิงเจสของโรงเรียนด้วยนะเรื่องเพลงพอเพียงผมขึ้นที่ร้านอ่ะ
ได้
เพราะว่าเวลาเด็ก
เดี๋ยวออกแบบแล้วกัน
เพาะ เด็กชำอะไรเอาไปขายได้เอาไปวางที่นั่นได้
ออกแบบได้เดี๋ยวเราทำติดให้
นะครับเพราะว่าเราจะเป็น
เป็นเหมือนเป็นร้านค้าใช่ไหมล่ะ
เป็นร้านขายต้นไม้ของกลุ่มเกษตรกร
ผลิ ตแล้วก็ส่งไปขาย
ส่งเลย
อืม เยี่ยม
ก็อย่างแปลงพิจิตรนี่ไม่สูงมาก จะไปด้านข้าง
ประมาณปีหนึ่งเหรอคะถึงจะเต็มที่
ปีถ้าหากว่ามะนาวเนี่ยถ้าหากปีหนึ่งเนี่ยก็ไว้ลูกได้บ้างแล้ว แต่ถ้าจะให้มันยั่งยืนก็คือมันอย่างน้อยก็ต้อง18 เดือน ปีครึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเอาไว้เดี๋ยวจะตายใช่ไหม
ก็เอาไว้ได้ฮะแต่ไว้น้อยฮะอย่างนี้ผมทำแบบ
ไว้น้อย
ทำโชว์เลยอย่างนี้ถ้าเราขายก็ต้น500อ่ะ คืออย่างคนเขาซื้อไปเขาได้เลยเอาไปวางก็มันมีลูกเลย
ไปไอ้หนู
ก็อย่างนี้ก็เอาไว้เดี๋ยวพอเอาแก่ออกก็เด็ดออกบ้าง
บอสลองไปหาไอ้ด้ามไม้กวาดเก่าๆใช่ป่ะรู้จักไม้กวาดดอกหญ้าไหมที่กวาดพื้นอ่ะ
เพราะถ้ามันมีลูก ยอดอ่อนก็ไม่แตก
ไอ้ที่มันหัวหมด
เพราะมันก็ต้องไปเลี้ยง
อย่าง
สภาพแล้ว
ลูกมัน
เวลาลูกไหนแก่เราก็เด็ดออกไป
ไป
เด็ดออกไปเด็ดออกไป
เด็ดออกไปเลยใช่ไหมคะ
เด็ดออกไป
เตรียมซะหน่อย
นี่ก็อีกเดือนก็จะ
ไอ้ที่มันบานหมดแล้วไม้กวาดที่กวาดพื้นนะลูก
นั่นแล้วเนี่ย อีกเดือนก็ใช้ได้แล้วเนี่ย
อ๋ออย่างเงี้ยเดือนนึงก็
เนี่ย
รับประทานได้แล้ว
มันก็จะ ไปขายประมาณมีนามันก็จะตอนนี้มากมะนาวเริ่มขยับขึ้นละ
แบบนั้นน่ะมา มีอีกไหมล่ะ
ราคามะนาวเริ่มขยับขึ้น
ไม่มีอีกไหม เออเนี่ยดำไม้กวาดเก่านะ
แล้วพุ่มก็ท่วมหัวแหละ
เนี่ยแข็งดีนะ
มันจะโตก็เรื่อยๆ
อืม
พอได้ไหมทุบปุ๊บแตกปั๊บ ไม่มีค้อนมีอะไรไหมล่ะไม่ได้เตรียมมาเลยนี่หว่านะ
ดินมันน่าจะ
ดินน่าจะได้เพราะมาเด้งล่าง เดี๋ยวต้องผมว่าต้องหาหนามมาสะกันหมากันไก่
เราก็หลุมเสร็จ
ครับ
นะเอาต้นมะนาวลงไป
ลงเงาลงไปนะ
แล้วก็กบด้านข้าง
กบด้านข้างฟังเลย
กบด้านข้างให้ปูนขึ้นมาให้ดินปูนขึ้นมา
ให้ปูน ให้ดินพูนขึ้น
ไม่ต้องดูดินอันนี้นะต้องดูที่ต้น
ดูต้นไง
ต้น
ดูต้นแล้วก็อันนี้มันเอียงปล่อยมัน
อ๋อดูต้นตั้งให้ตรง
คือถ้าตั้งตรงกระถางจะเอียงยังไงได้
กระถาง
เดี๋ยวไม่บางคนมันปลูกแล้วก็เอาหน้าดินเนี่ยตอนนี้มันก็งอ
ใช่ ก็เอียงไง
เอา ดินมาเติมอีก
เอาดินมาเติมอีกไปแผนกเติมดินลูกรถขาว
เอาดินมาเติมอีกบล็อก บล็อกให้มาเลย
เก็บไป โยงไปดิเวลาสั่งเติมดินแล้วไม่ไปจ้ะ
ต้องปลูกขึ้นมาสักประมาณเท่าไหร่
ปูน
ก็ให้พ้นระดับอยู่ในระบบรากลอยคือ
ระบบรากลอย
เดี๋ยวมันจะยุบมันไม่ค่อยยุบไป
อ๋อ
มันกินแล้วมันก็ยุบแล้วเราก็เติม
มันจะยุบเพราะอันนี้ ไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่ดินแท้มันจะเป็น
มันเป็น
พวกใบไม้
ใบไม้
เฮ้ยอย่าย่ำมาทางนั้นดิเธอเลี่ยงมีทางมาไหมนะ
พอมันปลูกปุ๊บมันก็จะยุบมันก็จะแฟบ พอแฟบมันจะเหลือเนื้อดินน้อยเดียวมันก็จะยุบลงไปเอง
พวกยายเนตรนั่งขวางเขาลูกมา เธอหลบเขาหน่อยลูกเขากำลังจะถ่ายทำอยู่ ให้โยกมา
อ้าวลาก
เดี๋ยวต่อไปอาทิตย์นึงอย่างวันพุธนึงผมจะอยากได้สักพุธละเที่ยว
อ้าวได้ครับเดี๋ยวได้จัดให้
ไปเอาดินนะฮะ แล้วจะมาเตรียม
เปลี่ยนไป
อาศัย
นี่ขายได้นะเนี่ย
เที่ยวละ5 คน อ้าวใช่เลย
ทำขายได้นะ
อันนี้เขาถุงละ30 บาทเนี่ยปุ๋ยใบยำฉาเนี่ย
แล้วผมจะจัดให้ไปเวียนก็ 5 คน5
ขายได้นะ
คน
ได้
ตอนนี้โค้ชน้อยต้องนัดเวลาเขาด้วยผมจะได้มาตรงเวลาไม่ใช่บินน็อตมาอยู่เนี่ยว่าผมมาติดงานต้องบอ
ใช่
ใช่
กว่าวันพุธเวลา4 โมงเช้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวรถผมเอง
คนพุธ
ก็ได้รถจางแหละ
เดี๋ยวรถผมเอง
ชื้น
ให้ดินชื้น
เพราะ ปกติเขาจะใช้ระบบสปริงเกอร์
อ๋อ
มินิสปริงเกอร์ตัวเล็กๆอ่ะ
หยอดลงไปงั้นนะ
ให้ปั่น
ปั่น
ครับปั่น ใช้มินิสปริงเกอร์
ให้คลุกเคล้าให้ดี สูตร16จำได้ไหม NPK
ตัว
15ก็ได้
15ก็ได้แต่ ประสิทธิภาพในการที่จะอยู่ในดินเนี่ยสูตร16มันจะดีกว่า
16 จะดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่า
ก็15จะถูกกว่ากันบาทหนึ่ง
อ๋อ
16แพงกว่ากันบาทหนึ่งอันนี้มัน
ใช่
ถูกกว่ากันบาทนึงอีก
เปอร์เซ็นต์ขึ้นมา 15 15อันนั้น16 16มันก็เปอร์เซ็นต์มันก็ขึ้นมา 1%
ก็คือเพิ่มอีกบาทนึง
แล้วเปอร์เซ็นต์ไอ้16อ่ะมันเคมีมันเพิ่มขึ้นมาอีกเปอร์เซ็นต์
ยังมีเพิ่มอีกหน่อย ถอดบล็อกเลยไหม เธอดูวิธีนะ ตั้งต้นให้ตรง ดูวิธีตั้งต้นให้ตรงอย่างเดียวลูก แล้วเดี๋ยวดินล้อม
ดินล้อมเลย
ดินล้อมลูกช่วยกันล้อม ให้มันได้ฉาก
อันนี้พอแล้วก็เอาฟางมา
เอาฟางมาแล้วไม้ปักก่อน
วางยังไงดูวิธีอย่างต้นแรกอะ
ไม้ปักก่อนไม้ปักก่อน
ไม้ปักก่อนเอาพวกเธอนั่งกันเฉยๆไม่ได้เรียนรู้เลยเนี่ย
เอาไม้มาปักลูกไม้มาปัก ขอไม้ปัก
ไม้ลวก
ช่วยกันดูดิช่วยกันเรียนรู้ดิครับ
มีไม้มาปักเร็ว
ไม้ปัก ที่ไม่ลืม
พอ
ระดับแรกเรา
โรยอ้าวข้าว ไอ้นมน้องไปใส่ต้นโน้นให้น้องนี่เขา อันโน้นยังไม่ครบนะครบ10ยังนะ
ยังเหลือหนึ่งครับนะครับเขาไม่ยอมยกมากันอ่ะ
ยังไปเอาไม้ครบ
ยกไปยกมาดิ
ไปยกมา อ้าวหมกดินเร็ว เนี่ยตั้งให้ตรงอันนี้ไม่ตรงไม่เป็นไรต้องเอาต้นมันตรง เอามาใส่อีก3 บุง 5 บุงกีมาหมก
อันนี้เหรอ
มาหมกเนี่ย5 บุงกี
แต่มีน้ำไหม
ต้า